สวัสดีครับผมก็มาเจอผม MR.ISEEYOU นะครับผมนะ เราลืม patch วันที่ 18 ครับ นะวันนี้ 22 แล้วนะ patch วันที่ 28 นะปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นะครับวันที่ 18 มิถุนายน 2563 นะครับมีอะไรอัปเดตบ้างนะครับผม นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมวันพฤหัส นะครับผม กิจกรรมที่อัปเดตเพิ่มเติม ติ๊กตอกติ๊กตอกคือกิจกรรมมันมีเหมือนเดิมครับกิจกรรมจงเดี่ยวนี่คือภารกิจเก่าครับเพราะมันยังไม่หมดนะครับ เหลือหมดแล้วหมดวันที่ 25 นะครับผมเหลืออาทิตย์นี้อีกอาทิตย์หนึ่งเหลืออีก3วัน นะ3วัน4วันนะครับผม แล้วก็อันที่2มาดูหัวข้อที่2ครับการสิ้นสุดระยะเวลาการรวมเซิร์ฟเวอร์นะครับผม นะ จากพริกฟ้าพริกปัตตภีนะครับผมวังเย็นทะเลเหนือและพยัคฆ์ข้างนะครับผม เป็นพิชิตสุริยันนะครับผมนะ ก็สิ้นสุดการรวมแล้วนะ ต่อมานะครับผมกิจกรรมที่3นะครับกิจกรรมวันที่28จนถึงวันที่2กิจกรรมทุกเซิร์ฟเวอร์ ก็ประมาณนั้น สิ่งที่ไม่ประกาศในนี้นะครับผมสิ่งที่ไม่ประกาศในนี้เราแจ้งในหน้าที่นี้เลยเพราะว่าวันที่28จะไม่มีการคูณนะครับจะไปคูณวันที่30นะฮะ หรือจะมีอะไรเพิ่มเติมแก้ไขก็น่าจะแจ้งใน patch หน้า patch ถัดไปนะผมจะแจ้งใน patch วันที่25นะครับผมนะ25ส่วนวันนี้นะครับผมวันนี้22อยู่ดีๆก็มีการแบบปิดปรับปรุงกิจกรรม ทุกเกมนะครับวันจันทร์ที่22มิถุนายนนะครับผมตั้งแต่9โมงถึงเที่ยงนะครับผม ปิดพัฒนาระบบให้มีประสิทธิภาพปิดหลายรอบมากไอ้เรื่องประสิทธิภาพเนี่ยซึ่งมันมีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผม นะไม่สามารถเติม item code หรือกิจกรรมต่างๆชั่วคราวนะครับผมนะ คืออาจจะเป็นเกมในเครือของ เอเชียซอฟเพย์พาร์คเพย์พาร์คทั้งหมดทั้งมวลนะครับผมนะ ก็ประมาณนั้นนะครับ ก็โอเคสำหรับคลิปนี้เราก็คงต้องลากันไปก่อนกับผม MR.ISEEYOU ไว้ค่อยมาอัปเดตกันใหม่นะครับผมถึงจะอัปเดตช้าไปหน่อยเพราะว่าผมว่ามันไม่มีอะไรน่าสนใจนะผมถ้ามันมีแบบกิจกรรม เหรียญวอลคูณ2อะไรแบบนี้มีกิ่งจีเพิ่มอัตราการ drop ประดับอะไรอย่างนี้เนี่ยรับรองประกาศไวนะใช้ไรแน่นอนนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับลาไปก่อนแล้วเจอกันอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันนะครับผม